ปลาว่ายวนมา ว่ายเวียนมาและวนไป ปอปลาว่ายมาไกลไกลว่ายแวน้ำใสแลเห็นตัวปลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะไปรู้จักตัวปอปลากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวปอปลากันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะรู้จักกับตัวปอปลา ตัวนี้นี่เองค่ะ ปอปลาเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ นี่คือตัวปอปลาค่ะ เด็กๆคิดว่าคล้ายกับตัวอะไรคะ ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถูกต้องค่ะ คล้ายๆกับตัวบอใบไม้นะคะ แต่ว่าปอปลาเขาจะทำไมคะ หางยาวกว่านั่นเองค่ะ คนไหนอยากเขียนปอปลาแล้วคะ ถ้าคนไหนอยากเขียนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนปอปลากันเลยค่ะ เด็กๆเริ่มที่จุดสีดำๆนี้นะคะ ลากไปเขียนหัวกลมๆก่อนนะคะเด็กๆแบบนี้เลยค่ะ วนหัวกลมๆค่ะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ ตามลูกศรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ก็ลากไปทางนี้เลยค่ะ เป็นเส้นตรงนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ลากขึ้นค่ะเด็กๆ ลากขึ้นแบบนี้เลย ปอปลาเขาจะหางยาวนะคะเด็กๆ ชึบ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆลองเขียนดูอีกรอบนึงนะคะ พร้อมนะคะ วนหัวค่ะ ปอปลาเขามีหัวกลมๆนะคะ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้น หางยาวแบบนี้เลยค่ะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งดีไหมคะ พร้อมนะคะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นไปหางยาวเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนบอใบไม้ได้แล้ว ปอปลาก็ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ถ้าได้แล้วเราไปดูใบงานกันเลยค่ะ เด็กมาดูที่ใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆเริ่มจากการเขียนหัวก่อนนะคะ ปอปลามีหัวกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นค่ะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวที่1ผ่านไปค่ะ เรามาดูตัวที่2ค่ะ หัวกลมๆ แล้วก็ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นค่ะ ตัวที่3เด็กๆเขียนเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็หางยาวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูบรรทัดต่อไปค่ะ เริ่มที่หัวกลมๆ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นค่ะ แบบนี้เลย มาดูตัวสุดท้ายค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขีดตรง แล้วก็ลากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาระบายสีปอปลาของเราดีกว่าค่ะ ครูตุ๊กจะใช้ปอปลาสีส้มนะคะ ปลาของครูตุ๊กสีส้ม เด็กๆระบายเลยค่ะ เป็นปลานีโม่หรือเปล่านะ ปลานีโม่สีส้มนั่นเอง เด็กๆระบายให้สวยเลยนะคะ ครูตุ๊กจะเอาฟองอากาศด้วย นี่เลยฟองอากาศสีฟ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูหน้าที่2กันต่อเลยค่ะ หน้าที่2กันค่ะ หน้าที่2นะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับตัวปอปลาค่ะ หน้านี้เด็กๆต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ ว่าตัวปอปลาแอบซ่อนอยู่ตรงไหน นะคะ เพราะว่าจะมีตัวที่คล้ายๆกันอยู่ ครูตุ๊กบอกเด็กๆแล้วนะคะ ว่าปอปลาต้องทำไมคะ หางยาวใช่ไหมคะ มีตัวไหนบ้างเอ่ย เจอหรือยังคะ ครูตุ๊กเจอแล้วตัวนี้นี่ไง เด็กก็กากบาทลงไปเลยค่ะ อยู่ตรงไหนอีกเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะ ครูตุ๊กเห็นแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็กากบาทลงไปเลยค่ะ มองหาดูอีกสิ มีอีกไหมเอ่ย ตัวนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองตรวจทานดูอีกทีสิคะ ว่ายังมีปอปลาหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ ระหว่างบอใบไม้กับปอปลานะคะ บอใบไม้เขาจะหางสั้นนะคะ ส่วนปอปลาเขาจะหางยาวนั่นเอง นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างบอใบไม้กับปอปลานะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูตุ๊กขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ